อยากปังอยากสร้างตัวตนบน TikTok คุณต้องดูคลิปนี้ให้จบ ถ้าคุณสร้างตัวตนบนโลก TikTok คุณดังจะมีผู้ติดตามมากมายนะครับ สิ่งที่คุณจะต้องโฟกัสก็คือในเรื่องของเป้าหมาย เช่นคุณต้องการสร้างตัวตนคุณเข้ามาใหม่ๆ เป็นคนใหม่ หรือจะคนเก่าก็แล้วแต่ แต่คุณต้องทำยังไงก็ได้ให้คนรู้จักคุณ เพราะฉะนั้นคุณต้องโฟกัสก่อนตอนแรกก็คือเป้าหมาย ทำคลิป วิดีโอออกมาคนใหม่ สามสิบถึงห้าสิบ คลิป ทยอยทำเนี่ยคุณตั้งเป้าหมายว่าหนึ่งเดือนคุณต้องทำคลิปเนี่ย สามสิบถึงห้าสิบ คลิปออกมานะยังไม่ต้องไปคิดไปยิง ad ยิงอะไรนะฮะ นะ ถ้าคุณทำ สามสิบถึงห้าสิบ คลิปได้เนี่ยนะเรื่องการยิง ad ไม่ใช่ปัญหา แต่ผมบอกคุณสร้างตัวตนให้คนรู้จักก่อน เพราะว่าคนจะซื้อสินค้าหรือเอ่อของคุณหรือไม่ หรือเขาจะทำงานร่วมกับคุณหรือไม่นั้น เขาต้องเชื่อคุณและศรัทธาคุณ เพราะฉะนั้นคุณต้องโฟกัสตรงนี้ ที่เป้าหมาย ทำทันที ถ้าทำไม่ได้ให้ทำให้เร็วที่สุด หากคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมนะครับ กดติดตามเพิ่มเพื่อนผมนะติวเตอร์อ๊อดนะดูดีๆมีกำไรติวเตอร์อ๊อด